ครับอยู่กับ UM ส.เจริญการช่างครับวันนี้เรามาจัดส่งคราดติดผานพวนเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับปี 2025 ของ UM ส.เจริญการช่างนะครับสำหรับคาดตัวนี้ อยู่ที่บ้านเพียฟานอำเภอบัวเงิน อำเภอน้ำพองนะครับขออภัยนะครับตำบลบัวเงินอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับตัวนี้ก็เป็นรถไถ M6240 นะครับรหัสโครงผานดูตรงนี้นะครับนี่ นะครับ EH246HW นะครับก็จะเป็นใบผาน24 นิ้วตัวนี้ติดผาน6ใบนะครับก็ติดกับตัวคาดนะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดในส่วนของการวางขานะครับ เซตใหม่ทั้งหมดนะครับการวางขานะครับก็ตัวนี้เราจะใช้เป็นเหล็กนะครับรางหน้า3นิ้วนะครับแล้วก็ประกบด้านล่างนะครับประกบด้านล่างให้มันให้เพิ่มความหนาขึ้นนะครับให้มันแข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้ก็ประกบด้านล่างแล้วนะครับความหนาอยู่ที่12มิลนะครับยังไม่พอด้านบนเนี่ยเราก็เสริมให้เห็นไหมครับ เสริมให้ยาวทั้งแถบเลยเพื่อความแข็งแรงนะครับป้องกันการบิดตัวของตัวขาคาดนะครับแล้วก็ ที่เพิ่มมาก็จะเป็นตัวประคองบูทนะครับตัวประคองบูทก็ทำให้ ยาวขึ้นนะครับทำให้ยาวขึ้นเพื่อที่จะให้ความแข็งแรงนะครับในการบิดตัวในการใช้งานเนี่ย ดีขึ้นนะครับดีขึ้นแล้วก็ มีจุดเบ้าจุดโค้งให้มันดูสวยแล้วก็ทันสมัยขึ้นนะครับตัวนี้นะครับการปรับระดับในส่วนของขาเนี่ยเราตัดให้มันเกือบเท่ากันเลยบนล่างนะครับไม่ให้ขาในขาหนึ่งมันยาวมันโหลดเกินไปนะครับมันจะทำให้การบิดตัวเนี่ยมันจะอยู่ที่ขาเดียวแต่ตัวนี้ก็คือเราตัดขานะครับเกือบจะเท่ากันเลยซ้ายขวานะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับใครที่สั่งซื้อเข้ามาก็จะได้เป็นงานรุ่นใหม่ล่าสุดจากทางอู่เรานะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็อีก2ตัวที่อยู่บนรถนะครับ2ตัวที่อยู่บนรถเนี่ยก็คือจะไปส่งที่อำเภอ หนองเรือขอนแก่นนะครับ สั่งแพ็คคู่ขอบคุณมากก็จัดให้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดทั้งคู่นะครับสำหรับตัวนี้นะครับการติดตั้งก็ไม่ยากครับคุณพ่อไม่ได้ติดกับรถนะครับก็เราก็สามารถติดตั้งได้เลยแต่จะมีการขยับนิดหน่อยก็ขยับตัวขาเขี่ยดินนะครับนี่ บางทีบางตำแหน่งขาเขี่ยดินเนี่ยมันจะมาอยู่ตรงที่ขาคาดพอดีนะครับเราก็ขยับตรงนี้นะครับนี่ขยับเข้ามานะครับให้มันชิดผานขึ้นเพื่อที่จะหลบตัวขาคาดตัวนี้หรืออีกอย่างหนึ่งถ้าเราไม่อยากขยับตัวนี้ก็ย้ายราวตัวนี้ครับนี่เห็นไหมครับราวทั้งแถบเนี่ยจะมีน็อตอยู่3ตัว นะครับตรงท้ายแล้วก็ตรงกลางแล้วก็ตรงหัวตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมครับน็อตตัวนี้นะครับถ้าเราไม่อยากขยับราวตัวนี้ไม่อยากขยับตัวขาเขี่ยดินตัวนี้ก็ขยับราวตัวนี้ครับนี่ ให้มันอยู่ด้านล่างของเหล็กตัวนี้นะครับตัวน็อตตัวนี้ก็จะหลบขาคาดได้ทั้งแนวเลยนะครับตัวนี้มันจะติดปัญหาอยู่ถ้าเป็นผาน7นะครับถ้าเป็นผาน7เพราะว่าถ้าเป็นผาน7เนี่ย ตัวขาเขี่ยมันก็จะเยอะขึ้น ผานเยอะขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้ก็ความยาวเนี่ยผมทำให้เพิ่มนะครับทำเพิ่มให้นะครับ แต่ราคาก็ยังเท่าเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับปรุงใหม่ปี 2025 นะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ โทรสอบถามได้ 0887478136 จัดส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับ สินค้าเก็บเงินปลายทางได้ทุกพื้นที่นะครับผม นี่ครับให้ดูตัวงานนะครับ บอกได้เลยว่าตัวนี้ คนเชื่อมเนี่ยเชื่อมจนวินครับดามให้นะครับ เพื่อความแข็งแรงและ ป้องกันการบิดตัวของตัวขาคาดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นปรับปรุงใหม่นะครับ ฝากเอาไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ